งขึ้นก็เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆคุณประกายสวัสดีค่ะฉันไม่ต้องใบว่าน้องประกายเพิ่นบ่มีช่องดอกเพิ่นให้เข้ามาให้กำลังใจน้องประกายดีขึ้นยังแม่ไปว่าซั่นอ่ะแม่ใบเป็นหยังแม่ใบก็บ่สบายบ่ฮู้หยังดีขึ้นยังแม่ใบซั่นเลยว่าก็ดีขึ้นเอาปอกข้อออกแล้วโอ้บ่บ่ดีดีดีเอาปอกข้อออกแล้วตัดไหมแล้วค่ะเอ้าไม่ต้องใบเป็นหยังอีกบัดนี้แต่ละคนน่ะมีแต่ผู้เป็นเนาะแต่เล็กยังเอาออกโอ้บ่โอ้แม่ทองใบก็บ่สบายคือกันเนาะลูกเขยก็อยู่เป็นอาทิตย์แล้วอยู่โรงพยาบาลก็สิไปเยี่ยมลูกอีกคือกันทางนี้ก็ได้แอบดูแม่ใบอยู่ว่าซั่นบ่ได้ลงครับว่าซั่นเลยว่าเออว่าสิให้น้องมาขายของสิได้บ่น้อสิเนาะน้องสิมาบ่ล่ะอั่นปู่น้องนิ่มสิมาบ่เพราะว่าเขาสิออกแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มาขายของซอยกันนี่แหละบ่ให้ขายผู้เดียวดอกซอยกันขายขายของให้เขาเจ้าเนาะขายแบบบ่ได้เงินคุณเพี้ยนเพ็งว่าซั่นมาแล้วมาแล้วซั่นอยากมีเมียเด้โอ้ยอยากมีเมียก็มาจากพี่เด้อเออทางพี่ก็อยากมีคือกันนั่นล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนเพียงว่าซั่นไม่ต้องไปอุบัติเหตุค่ะโอ้บ่ค่ะโอ้ <laughs> ตกตกบันไดเอ้าอย่าเพิ่งล้มปีนั่นน่ะเนาะล้มดากทางดากทางพุ่นน่ะจะเจ็บแอวเท่าได้นี่เจ็บสิมันกระดูกร้าวบ่จักดอกเจ็บแอวนั่งรถไกลๆก็เจ็บปวดปวดแอวบ่ได้ฮอดไปหาหมอไปฉีดยาคลินิกซื่อแม่ทองใบสวัสดีค่ะตอนนี้จอดอยู่ปั๊มน้ำมันสิได้เลยนี่กำลังเดินทางไปอุบลว่าต้องฮอดครึ่งทางยังอยู่ประมาณสามสิบกิโลนะมั้งสิฮอดอุบลขอบคุณค่ะลูกก็จะไม่ต้องไปไว้เออเออเดี๋ยวสิคุยกับเพิ่นเบิ่งอยู่น้องสวัสดีค่ะมัดร่วมสวัสดีค่ะมัดมัดมัดเดียวรับประสันอีกก็ผู้อ่านก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกบ้านเด้อจันไม่ต้องไปว่าอ่านไปสิละเนาะ มัดเดียวรับบ่ <laughs> สวัสดีค่ะมัดเดียวรับบ่หรือว่าหยังอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยเด้อลาบ่ได้โทรหาหลายมื้อแล้วว่าซั่นโอ้บ่ เดี๋ยวว่างๆสิโทรหาเพิ่นอยู่ดอก อีหลีติสิไปช่วยว่าซั่น <laughs> เฮ้ย เอออีหลีนั่นล่ะอีหลีนั่นล่ะมาโลดมาโลด หาคนงานอยู่เดี๋ยวนี้นะ ได้ยังคนขายยังยังอยู่ บอกน้องอัน ประกายนี่ล่ะหาคนงานให้อยู่นี่ ประกายดีค่ะว่าซั่นคนอยากได้เมียว่า ไปทางบ้านน้องประกายก็ได้เด้อก็อยากได้เมียก็ได้ ไปรับตาพันกลับที่ยายเพ็งบ่บ่ทันได้กลับเด้โอเล่เพราะว่า ค่าเลือดบ่ขึ้นแหมอยู่หนึ่งคือเก่าปกติมันสิอยู่สองอยู่สาม หมอว่าอยู่สองอยู่สามปกติแต่ว่าเพิ่นอยู่หนึ่งตลอดแหมปรับยากว่าซั่นหมอว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ น้องมีผัวแล้วว่าซั่น น้องมีผัวแล้วบ่รับว่าซั่น คนอยากมีเมียผิดหวังแล้วบัดนี้ ผิดหวังเด้ออ้ายสะเดาเจ้า น้องมีผัวแล้วน้องประกายน่ะผู้งามเด้อผู้งาม อ่ะมันคือน่าดอกไม้แต่ภูเขาห้องน้ำบัดนี้ ภูเขาห้องน้ำมันบ่ทันได้ออกมาอยู่ เอ้ยเนาะ ตาไปไสตาบัดนี้ มึงติล่ะ ตาคือบ่มีแล้ว ลูกสามแล้ว <laughs> ลูกสามก็ยังงามอยู่ ไปจั่งซี้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นไปพู้นบ่ กาแฟพู้นบ่